สวัสดีครับผมลุงหลอด FC นะครับผม ขณะนี้ก็มาเอาปลาสระย่าเลิศนะครับ ไปทำน้ำยาขนมจีนนะครับ นี่คือปูนึกอาวนึกนะครับ ซูนปลานะครับ เมื่อกี้ลุงหลอดก็ซูน
รุ่นนั้นอยู่ดอก
ซูนปลานะครับ โดนตัวปลาแล้วนะครับ อยู่ในแห ลุงหลอดก็เลยมาหยิบกล้องนะครับ ให้ปูนึก โชว์นะครับ
เอาขึ้นทั้งแหโลดเนาะ
เอาขึ้นทั้งแหเลยนะครับผม ดูนะครับ นาทีระทึกใจ ตื่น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 เอาละครับ ผมจะตัวใหญ่แค่ไหนมาลุ้นกันนะครับผม โอ้ ใหญ่คักนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม โอ้โห นี่นะครับ มาดูใกล้ๆครับ ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะครับ โอ้โห น่าจะโลกว่าอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เกือบ 2 โลนะครับ ใหญ่ที่สุดในสระนี้แล้วนะครับ ตัวนี้แหละที่ลุงหลอดนั่งขี่มันนะครับผม สองครั้งสองคราวนะครับ เสร็จปูนึกเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่นะครับผม อาวนึกนะครับ หากินหมานนะครับผม รูปไม่หล่อแต่หากินหมานนะครับ
ทำบาปขึ้นนี้ดอกมัน
วันนี้ทำบาปขึ้นนะครับ
สร้างบุญได้อยู่ ทำบาป
ก็คือเอาไป หลานจะบวชนะครับผม คือน้องเมฆจะบวชนะครับลุงหลอดกับอาวนึกก็มาหาปลาไปใส่งานบุญนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นอนแน่นิ่งเลยทีเดียวนะครับผม
เหนื่อยแล้วสิท่า
หัวเหนื่อยสิท่านะครับผม คุมกันอยู่ตั้งนานนะครับผม โอ้โห ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ